นี่จ้าพี่น้องหน่อไม้ก็ได้
ก่อแรกแห่งหมัน
ตอนแรกแห้งหมานจ้า เยอะ
โอ้งามครับ
ๆนางสาวไทย บัวบัวพี่น้อง ขุดเอาด้วยพี่น้อง มื้อนี้มาแบบขุดจ้า นี่ อ่อนแฮง สวยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ หน่อที่หายไปนี่ นี่
อืม อืม หน่อนางดิน
อืมงามแท้ จ้า มาก อืม จ้า อ้าวเฮ็ดนะพวกนี้ อืม จ้า
อืม
อืม
งาม
ถ้าจะขุดเอาอยู่โน่น แกะมาขุดเอาอยู่โน่น อือหือ เสียงม่วนครับ
นางดินนี่แหละพี่น้อง
จั๊ว อืมจะได้ดิ อืม นี่จ้าฮักฮักฮัก แม่นี่ขาวด้วยนะ จั๊ว จั๊ว โอ้ย นี่
เอายากอยู่กลางกอ อย่างงามเลย
หน่อไม้ถืกฝน คันหน่อไม้ถืกฝนแล้วมีขี้ตมโลดดอก จะหน่อพอดีพอดีหน่อไม้กับพี่น้อง ไป
มันได้บ่งามซ้ำมันได้เลย อืม อืม สวย
งาม โอ้ สอง สาม
รับรัวๆเลยพี่น้อง หลาย อืม อืม หุ่นนางสาวไทย พอดีหวาน
มัน
เออ
คล้ายๆมันกระดัน
ฟันจุกเลย
อืม จ้า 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 สามหน่อ จ้า นี่เลยจ้าสอง สาม นี่ ลุย จั่ว อืม นี่จ้า สองหน่อ จ้า สองหน่อนี่ป้าไว้มันไง หน่อสวย หน่อดิน ดินสอง งามอยู่ อืม อือหืออืม โอ้ ได้สองหน่อใหญ่ สามหน่อเล็ก ที่สอง หนึ่ง สอง จ้า จั่ว พี่น้องนอนใหญ่คัก อือหือ ป้าหนอนนี่เห็นคัก หน่อต่ำ อือหือ น้อง มันก็มาเอาลึก อืม ครับอีก อืม อืม สองหน่อแล้ว สามหน่อสี่หน่อหน่อนี่
อือ เอออย่างครับ
จ้า อู้เสียดายเนาะ
อืม
ขุดตื่นโพด พี่น้อง สวยๆงามๆจ้า มันแน่นอนนะ คมมันยาว เอาบ้องมัน ก็ข้างหลังก่อนมีอยู่เลยสองหน่อเนี่ย
ฝนตกแดดออกอยู่แล้ว
โอ้เสียดายดิเนาะหน่อนี่ ตัด ตื่นโพดที่จริงหน่อไม้หน่องามๆขาวๆเด้พี่น้อง จ้า สวยๆอืม
สวยงามตามท้องเรื่อง